ทีมแม่ยุ้ยนะคะน้องมาร์คเลี้ยงบอลไปแล้วโอ้ อันนี้เขาเห็นว่าเตะบอล ไม่ได้มาก่อน เดี๋ยวสิ เอา เอา กองเชียร์ เรียบร้อย เข้าไปหนึ่งลูกจ้า ทีมแม่ยุ้ยทีมแม่ยุ้ยกึ่ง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  โอ้ เอาแยกกันจะไม่อันมาดิ โอ้ย
ขอบคุณแม่ครูซีด้วยนะคะที่ผอ
ความน่ารักนะคะของบอสแล้วก็พระเอกนะคะ
เด็กๆมาร่วมกิจกรรมในวันนี้น่ารัก
เอฟซีนะคะถ่ายรูปนะคะหน้าสนามนะคะ
ขอบคุณไปยังท่านพยาบาลด้วยนะคะ
น่ารักนะคะ
ดูแลเรา
บอส
ที่รัก
<laughs> เย้ เลิศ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 นี่ เลิศเข้า
ต่อไปจะเป็นฝั่งของแสงทอง SP นะคะนำโดยคุณซันวงศธรลูกแรกนะคะ จะเข้าหรือไม่ตอนนี้ตอนนี้เขาเข้าไปแล้วนะคะทีม
ลุ้นลูกโทษกันแล้วครับ
บีมบีมบีม
แฟนหนูนำ นี่เลยนี่เลย แต่จุดโทษเสมอ 3-3 นะครับ ทีมดารานักแสดงกับทีมแสงทอง SP ตอนนี้ก็เลยดวลจุดโทษนะครับกองเชียร์ออกมาอีกค่ะกองเชียร์ ออกมาอีก พี่มอน
น้องบอลมานี่เลย
ไม่ยังละดิ
เอาคืนมาเลยอะไรล่ะนี่ให้โอ๊กอะไรใครโอ๊กนี่
เจ้าไปเสียพยโอดค่ะเจ้า จะว่ามีสิทธิ์
โอ้ยพี่ตามสุดยอดอยู่แล้ว
5 คน
5 คนเหรอ
เอาห้าเอาห้า ดู
เน้นเน้น เกลียดหน้าใครเตะมันไปเลย เจ้าเป็นไรผู้จัดการออกเลยผู้จัดการออกก่อนผู้จัดการออกนะนี่ เริ่มจะมาถือกันแล้วเริ่มจะมาถือกันแล้ว
เริ่มยุ่มกันแล้ว
เพราะว่าโมวันเที่ยวผู้ใต้
ไม่เข้า
คนที่สี่แล้วนี่ โอ้ยบ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า
ข้ามคานไปเลย ไปไหนไม่เอา
นาล่าหีตีแล้ว
แม่ไม่แม่ชนะอยู่แม่
เฮ้ย
บ่ชนะบ่ได้เด้อมาแรงบ่ได้นอนเด้อทีมงาน บ่ชนะบ่ได้เด้อบ่ได้นอนเด้อมาแรงนี่
เฮ้ยเฮ้ยกระบดกระบด
แม่ทานดูเลย
ไปเข้าไปเสียดาแล้ว
เอาหนูเป็นกองเชียร์นะนี่
มาเชียร์ทีมดา
หนูเป็นกองเชียร์เชียร์พวกพี่นะ
ไม่เข้าเสียดายมาก ค่ะห้องเด้อ อย่ามาฮัดเตะ
น้องมั่นใจน้องอยู่ที่น้องนะ ยิงให้เข้าก็คือ เอาเลยได้อยู่แล้วลูกนี้เอาได้อยู่แล้ว
เอามาลุ้นกันค่ะ
ทำดีทำ
เข้าไหม เอาดีๆนะ แล้วใครจะเตะทีนี้ พี่ปอน ต้องอีกคนละคนอยู่แล้ว
หกเปลี่ยนจุด
เปลี่ยนจุดเขาต้องขยับออกมาอยู่แล้วเขาขยับออกมาอยู่แล้ว
เปลี่ยนจุดด้วย เดี๋ยว ลูกผู้ใด ลูกพ่อแม่มันอยู่สาย พ่อแม่มันอยู่สายเนี่ย ออกไป ลูกผู้ใดล่ะพี่ ฟ้าฟ้าเราลูกฟ้า
พี่ครับนี่พี่เล่น Free Fire ใช่ไหมครับ
เออ ถูกต้อง
พี่ชื่ออะไร ตามให้ผมนะครับ
อะไรนะ
ตามให้ผมนะครับ
เออเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
เคยเห็นคนนี้ไหมเคยเห็นคนนี้ไหมเคยเห็นไหม
เล่น Free Fire
ทำท่ายังไงทำท่ายังไงทำท่ายังไง ทำท่ายังไง เออเขาเล่นเป็นก้อนหิน นี่พี่เขาเล่นเป็นก้อนหิน
โอ้ ทีมพี่ดาราชนะ ปาน กองเชียร์แบบไร FC ขอไล่เส้น ขอถ่ายรูปน้ำ เอ็นดูนะคะ